อ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดิน เดินเลยเดินเลย ถีบไปเลยลูกเออ เจ๊เอ๋เดินไปเลยเอาว่าเดินไปเลยเออเดินไปเดินไป ชอบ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  อ่ะ เดินไปเลยลูกเดินไปเลยชอบ
แวะเยอะมาก
บ๊ายบาย เออชอบ นี่เนี่ยเท้าออกมาเนี่ย บ๊ายบายเออ บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ได้หนึ่งรอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็เดินเร็วละ เอาเวอร์อ่าหอยกลับไม่ได้แล้วเดินหน้าอย่างเดียวไปเลยไปเลย
ผู้หญิงคนนี้ไม่